失敗してもいいんだ。いくらでもやり直せる。大切なのは楽しむことだ。
望まれて生まれた。
อันนี้ก็เป็นงานบันเพรสโต้และเป็นงาน ต้องบอกว่า อันนี้ก็เป็นงานบันเพรสโต้และเป็นงาน ต้องบอกว่า ของให้เราได้จัดกิจกรรม เดี๋ยวในอนาคตนะครับของทางบริษัทก็จะส่งมาให้เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันอีกยังไงก็ขอฝากไว้ฝากตัวด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เราเดินดูกันแล้วนะส่วนงาน GGWC เนี่ยผมอยากให้คุณมาดูเองมากกว่านะผมเลยขออนุญาต ว่า อะไรบ้าง เจ้าของงานเขามาดู แล้วว่า เรา
เขาเป็นที่สนใจมากเลย ตรงนี้เต็มตลอดเลย คือขยันมาก
GUNPLA の頂点になりたいと思うんですけど、世界的にしてはですね、急にこの大会にして。
無理して運動させる力が
ซ้ายออกหน่อยครับขวาออกหน่อยครับผมขอบคุณครับผมพร้อมนะครับกล้องนี้ครับ1 2 3แอดข้างบนเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3แอดแดงเลย กล้องหลัง
ขอพี่ตรงนี้นะครับขอเป็นระเบิดนะครับขออนุญาตนะครับสามครับ หนึ่งสองสาม ขอวิดีโอด้วยนะครับขอวิดีโอด้วยนะครับ นะแป๊บนึงนะครับข้างหลังออกให้นะโอเคแป๊บนึงนะครับ นะ ได้ไหมได้ไหมโอเคขอกล้องนี้นะครับครับผมหนึ่งสอง ครั้งนึงนะครั้งนึงนะ
ขอบคุณครับผม ได้เลยขออนุญาตกล้อง PR นิดนึงนะคะ พร้อมกัน1 2 3ค้างไว้ก่อนนะคะ พร้อมกัน1 2มีหลายกล้องนะคะ
ยังนะครับเอาเลยครับ
กล้องวิดีโอหน่อยครับกล้องวิดีโอหน่อยครับ
หนึ่งสองสามครับเรียบก่อนเลยนะ หนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับ
ขอเดียวนิดนึงได้ไหมครับโอเค หนึ่งสองสาม
ทั่วไปบริษัท Dream Toy จำกัดขึ้นกล่าวต้อนรับนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับครับคุณชนะพลกิจเลิศไพโรจน์
สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ ที่มีขึ้น ที่มีคุณค่าต่อจิตใจของเราคนรักกันดั้มครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับงาน GUNDAM docks เกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศฮ่องกงในปี 2556 จากนั้นมีการจัดงาน GUNDAM docks ในอีกหลายประเทศอาทิเช่น ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไต้หวัน ประเทศจีน และล่าสุดคือประเทศไทยครับภายใต้ความร่วมมือของบริษัทบันไดสปิริต บันไดนัมโกเอเชีย บริษัทดรีมทอยจำกัด ซึ่งไฮไลท์ของงานคือได้นำหุ่นกันดั้ม RX 78-2 และซาคุ MS06S ขนาดใหญ่กว่า 6 เมตร มาโชว์ที่นี่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ พร้อมกองทัพกันดั้มมากมายมาแสดงในงานรวมถึงโมเดลกันดั้ม Exclusive รุ่นพิเศษที่มีจำหน่ายเฉพาะที่เมืองไทยเท่านั้นครับ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปต่อกันพลาภายในงานครับ นอกจากนี้ภายในงาน GUNDAM docks at THAILAND จะมีการนำเสนอภาพวิดีโอบนจอดิจิตอล interactive ขนาดยักษ์หรือ The Panoramic ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
จริงๆสองคนนี้เนี่ยแน่นอนเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีความสนุกความตลกหรือ moment แบบความประทับใจเกิดขึ้นตลอด เขาก็มีความรักความ crazy ในเรื่องของกันดั้มหรือกันพลาด้วย เดี๋ยวจะมาพูดคุยแล้วก็แชร์มุมมองที่น่าสนใจกันนะฮะดังนั้นตอนนี้ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะครับส่งเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ คุณมาร์ชจุฑาวุฒิและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เย้ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ เชิญตรงกลางเลยนะฮะโอ้โห นี่ยังไงดีฮะคุณ
หาอะไรคะเพื่อนมาร์ท
มาถึงคุณก็ยังไงครับเมื่อสักครู่นี้เขามองหาอะไรอยู่บ้างฮะ
ไม่แน่ใจหาอะไรปะคะ นั่นตูดแหม
เดี๋ยว ผิดด้าน
ไม่มีใครขับให้พี่มาร์ทหน่อยเลยเหรอคะ
เออก็เมื่อกี้จั่วมาให้ฮาผมก็เปิด
ครับผม
รอ
สกู๊ปให้ก่อน
จริง
เออเนาะเตรียมเลยเนาะ
ไม่แต่จริงๆเวลาคุณสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีเคมีอะไรแบบที่แบบเฮ้ยมันตลกมันสนุกมากผมไป
แต่ข้างล่างเงียบกริบเลยนะคะเมื่อกี้
เนี่ย พี่พูดอย่างเงี้ยคนเขาก็คาดหวังให้ตลก
คาดหวังไง
ใช่ไหม
ไงวันเนี้ย
ทุกคนนะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะฮะเราเข้าใจตรงกันนะฮะโอเคแต่วันนี้เอาเป็นธรรมชาติของคุณสองคนได้เลยไม่ล่าสุดผมจะบอกว่าจริงๆมันก็นานมาแล้วแหละคลิปที่คุณไปบุกบ้านของคุณมาร์ทอะ
ใช
ตลก่มากเฟิร์นโซนอะ
ยอดวิวเยอะมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่บุกบ้านรายการฝั่งผม
จริง เออ
ไม่ใช่เฟิร์นโซน
เฮ้ยใช่เหรอเฟิร์นโซนไม่เหรอ
อ่ะโทษทีโทษทีรายการเรามันดังกว่าของนายอ่ะ
เอ้ย
เอาจริง
โทษนะ
<laughs> มีนาคมมีนาคม
เอ้ยใช่
เฮ้ยมีนาคมก็ดีมีนาคมก็ดีแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ทเอ้
อันนี้รู้ชื่อรายการซะด้วย
ย ดูจริงดูจริงดูจริงบอกเลย
ครับ ครับ
สนุกมากนะฮะอ่ะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องราวของกันดั้มนะครับเพราะว่าก่อนอื่นถามก่อนเลยคุณสองคนมีใครชอบกันดั้มครับ
ขอบคุณครับ
นี
เฮ้ย
่
ทั้งคู่เลย
อ่า
ยังไงอะ
คืออย่างของเฟิร์นอะเฟิร์นเป็นคนถามว่าเป็น FC ถึงจำได้ทุกรุ่นทุกแบบไหมคือไม่ได้หรอกค่ะแต่เฟิร์นอะเป็นคนชอบญี่ปุ่นทุกคนจะสังเกตว่าชอบไปญี่ปุ่นชอบเที่ยวชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่แล้วและกันดั้มเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความทรงจำในวัยเด็กกับน้องชาย
ครับ โอ้ ครับ อืม อื ม
คือนั่งดูการ์ตูนหุ่นยนต์สู้กันอะไรเงี้ยกับน้องชาย
ครับ
แล้วก็เลยมีโอกาสได้รู้จักแล้วก็โตมากับกันดั้มเหมือนกัน
อ่าก็เหมือนกับโตมาด้วยกันแล้วมันก็ผูกพันเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วคุณมาร์ทล่ะ
ครับจริงๆจริงๆเด็กผู้ชายยุคผมที่เติบโตมาเชื่อว่าเราโตกันมาในยุคของ
ครับ
GUNDAM อยู่แล้วแล้วก็
โอ้
พอโตมาอย่างเงี้ยแล้วก็หนึ่งในแลนด์มาร์คที่คนไทยต้องไปที่โตเกียว
ครับ ครับผม
ก็คือที่โอไดบะ
โอ้ได้มา
เราก็ต้องไปถ่ายรูปกับ GUNDAM ตัวใหญ่ๆ
ครับผม
ใช่ครับที่แบบสูงๆเป็นที่เช็คอิน
วันนั้นสูงน่าจะเกือบ20 เมตรนะ
ใช่ครับ
เออสูงมากเป็นจุดเช็คอินเลยแล้วก็แบบคือเราจะเห็นได้แบบในโซเชียลมีเดียทุกคนตอนนี้เราสว่างแล้วนะฮะครับผม
เออรู้สึกสว่างขึ้นมาทันที
<laughs> คุณหล่อสวยแบบเพิ่มขึ้นเลยอะนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันพิเศษมากนะหลายคนก็โตมากับกันดั้มเหมือนกับคุณสองคนเช่นเดียวกันแล้วในมุมของถ้าถามว่าอย่างเฟิร์นและมาร์ชเนี่ยถ้าพูดถึงกันดั้มคุณจะนึกถึงอะไรก่อนเลยฮะ
สำหรับเฟิร์นเฟิร์นคิดถึงการต่อหุ่นยนต์กันดั้มอะค่ะที่แฟนๆกันดั้มจะเรียกกันว่ากันพลาใช่ไหมคะ
อ่า เฮ้ยคุณรู้นี่
รู้เพราะว่าจริงๆมันฮิตมากมันฮิตตั้งแต่แบบ
ครับผม
ตั้งแต่ตอนเฟิร์นเด็กจนทุกวันเนี้ยถ้าเกิดไปญี่ปุ่นทำอะไรคนจะบอกว่าเฮ้ยดูมาให้หน่อยฝากซื้อหน่อยฝากอะไรหน่อย
อ่า
แล้วก็ได้ข่าวว่าที่นี่ที่งานของเราก็มีหุ่นรุ่น limited ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องเลย
และ ที่สำคัญมีเวิร์กช็อปการต่อกันพลา
ครับผม ใช่ฮะ
น่าลองมากเพราะความสามารถในการต่อด้วยตัวเองของเฟิร์นเป็นศูนย์
สนใจไหมล่ะ
จริงมากคือผมอยาก
นี่ไง คุณไปเรียน
ใช่
มาลอง
รู้เทคนิคได้นะ
อยากมาลองเหมือนกันเพราะว่าเด็กๆต่อไม่เคยสำเร็จเลย
พวกเราต่ออะไรไม่เคยสำเร็จเลย
มันจะแบบแปลก
นอกจากต่อปากต่อคำ
<laughs> เฮ้ย
ๆมันเหมือนต่อแล้วผิดอะแต่ไม่รู้ผิดตรงไหน
ครับ ครับผมคือมันต้องเรียนรู้นะพวกนี้มันจะมีเทคนิคด้วยนะ
ใช
เนี่ยอย่างใน่งานเนี่ยเขาจะมีแบบพวกกันพา builder อันนี้เขาเรียกกันพา builder ไงคนที่ต่อกันพานี่แหละเขาเรียกกันพา
อ๋อ
builder แล้วก็จะมีการประกวดด้วยเพื่อที่จะหาตัวแทนประเทศไทยนะครับไปแข่งขันเป็น
ว้า นี่ส่งตัวแทนค่ะ
ได้ไหมยังทันไหมมาร์ช
ผมขอไปเรียนก่อน
ครับ
ให้เวลาผมเรียนรู้สัก
เขาต้องขยายเวลาจัดงานนะ จาก 29 ตุลาต้องไปนู่นเลยธันวาเลยกว่าม้าจะเรียนได้อะ
เรียนด้วยกันปะล่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเราสอบถามนะฮะจากท่านผู้บริหารท่านนี้จาก Central World นะฮะสามารถขยายเวลาในการจัดงานได้หรือไม่นะครับนี่แต่ยินดีมากๆถ้าจะขยายเนาะเพราะว่างานนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆและที่สำคัญก็คือว่าชั้น 6 คุณเรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปอันนี้ไปเรียนรู้กันได้เรื่องของการต่อหรือการเทคนิคต่างๆจากกูรูตัวจริงเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับถามเพิ่มเติมนิดนึงรู้สึกยังไงฮะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้กับ GUNDAM docks at THAILAND ครับ
ให้เกียรติพี่มาร์ทได้ตอบบ้างค่ะ
อ่ะมาก่อนบ้าง
ครับจริงๆคือผมมาตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆมันเป็นโอกาสดีมากปกติอะเราเวลาเราไปต่างประเทศอย่างไปญี่ปุ่นโอไดบะอย่างเงี้ยเราต้องแบบมีโอกาสไปครั้งเดียวแล้วก็ต้องไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้ว
ครับ อืม อ่า
แต่วันนี้โอกาสดีที่งานนี้เนี่ยเอากันดั้มหุ่นใหญ่มากสอง
หุ่น6 เมตร
ใช่มาตั้งอยู่ตรงนี้
สูง 6เมตรกว่านะ
ใช่ผมว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะชวนแบบเพื่อนชวนแฟนชวนครอบครัวมาเช็คอินถ่ายรูปกันแล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆในงานแล้วผมก็เชื่อว่าแฟนกันดั้มในประเทศไทยมีอยู่เยอะมากเดี๋ยวสังเกตจากคิวด้านซ้ายผมตอนนี้
อืม ครับ นี่คุณนี่ เดี๋ยวเขาจะรอเข้าไปชมด้านในกันอยู่ตอนนี้นะฮะ
ยอด ใช่รอประตูเปิดปุ๊บคงวิ่งกันเข้ามาเลยเชื่อว่า
จริงนี่คือแต่ละคนครับ
ครับครับเชิญครับ
จริงจะบอกว่าทุกคนนั่งไม่ติดเลยนะครับผมเพราะว่าต้องยืนฮะตรงนี้
ใช่เพราะว่าไม่มีที่นั่งครับ
<laughs> บ้าบอเนี่ยเราเป็นอย่างนี้ไงเราเป็นอย่างนี้ไง
ครับ ครับ
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
สำหรับเฟิร์นเฟิร์นรู้สึกว่ามันเหมือนสิ้นสุดการรอคอยเนาะเพราะจริงๆเฟิร์นทราบมาว่างานนี้เขาจัดหลายประเทศมาก
ครับ อืม
ไต้หวันจีนฮ่องกงสิงคโปร์อะไรมีหมด
ครับ
คือวันนี้ก็มาถึงที่นี่แล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเฟิร์นว่าแฟนๆกันดั้มของไทยเนี่ยชื่นใจแน่นอน มีโอกาสได้เข้าไปดูข้างในแล้วโซนเขาก็ยิ่งใหญ่อลังการมีทุกอย่างครบมากๆแฟนๆต้องแบบปลาบปลื้มแล้วก็เต็มอิ่มเฟิร์นว่ามาเซ็นทรัลเวิลด์นี่คือมีครบทุกอย่างเลยว่างๆก็มีหลายคนในชีวิตที่ชอบกันดั้มก็เดี๋ยวจะชวนมาถ่ายรูป
อ๋อ
ใครใครบอก
ค่ะ
อ่ะใครเออ
ไปเลยดีกว่า
ก็มีใครไม่ชอบกันดั้มบ้างคุณมาร์ท
ใคร
ก็ถามไงขยี้ต่อว่าใคร
แค่อยากรู้ว่าใครไง
คำถามต่อไปได้เลยค่ะ
คำถามนี้พอดีเลยฮะ ว่าใครฮะคนคนนั้นนะครับ
ไม่แฟนๆกันดั้มเขารอโมโหแล้วเขาอยากเข้ามา
<laughs> ยังมีเวลายังมีเวลานะครับอ่ะทีนี้เฟิร์นกับมาร์ทครับ ถ้ามางานนี้อย่างวันนี้วันแรกเลยทำไมต้องเป็นมาร์ทกับใบเฟิร์นทำไมต้องใบเฟิร์นกับมาร์ทฮะ
เพราะว่าจ้างเฟิร์นแถมมาร์ทค่ะ
เฮ้ยคุณแพ็คคู่เหรอ
ใช่ผมเป็นตัวแถมไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆอันเนี้ยเป็นมุกเป็นมุกแต่ว่าจริงๆเราทั้งคู่คืออยากมาอยู่แล้ว
คุณ อ๋อ
อ่
อืม
เราเป็นเพื่อนกันไงปกติเรามีแต่แบบเห็นมุมต่อยตีกัน
า
ครับผม
เอ้ยหมายถึงว่าตีกันแต่วันนี้เราอยากมาแบบมีประสบการณ์ที่ดีร่วมกันที่นี่บ้าง
อ่าอ่าอ่า ครับ
เรายิ่งมางานเปิดวันแรกมันก็ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆ
อ่า ใช่
ผ่านไป 10 ปีคุณก็ไม่ลืม
อ๋อ
ไม่ลืมอยู่แล้วเพราะ
เฮ้ย
ว่าเรามา
ว่ากันดั้มตัวใหญ่ขนาดเนี้ยส่วนเพื่อนจะมากับใครช่างมันเด้อ
จริง เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ครับ อ่ะเขาบอกแล้วแล้วคุณล่ะฮะทำไมคุณต้องมากับมาร์ทฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่า
ก็จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบไปเที่ยวด้วยกันก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยกันหลายที่แต่อันเนี้ยคือเราไม่ต้องไปไกลถึงที่ไหนเลยมีกันดั้มตัวเบ้อเร่อมาตั้งอยู่ตรงนี้การมาด้วยกันก็
อืม ครับผม
มันก็คงจะเป็นความทรงจำที่ดีอะเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
ครับผมและคุณได้เป็นส่วนหนึ่งในปรากฏการณ์ครั้งนี้ไง
ใช
ใช่ไหมเพราะมันยิ่งใหญ่จริงๆแล้วเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยไม่ใช่แค่คุณสองคนที่จะจดจำนะแฟนๆกันดั้มทุกคนวันนี้เขาเห็นคุณสองคนเขาก็จดจำคุณด้วยว่าครั้งแรกในประเทศไทยกับงานนี้มีคุณสองคนมาร่วมงานด้วยนะฮะอ่ะดังนั้นสุดท้ายแล้วกันนะครับให้ทั้งสองคนเชิญชวนดีกว่าเพราะว่างานนี้เมื่อสักครู่ฟังคุณพลท่านผู้บริหารได้กล่าวไปแล้วว่าโอ้โหมีไฮไลท์มีความพิเศษเกิดขึ้นเยอะมากจริงๆแล้วก็จัดกันจนถึง
่
29 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้ทั้งสองคนเชิญชวนครับ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่า เขายกมาครบทุกอย่างเนาะมีหุ่นสูง2ตัวข้างหน้าถึง6 เมตรรับรองว่าถ่ายรูปจุใจแน่นอนที่สำคัญนะเขาไม่ได้มีแค่หุ่นนะคะเขามีแสงสีเสียงทุกอย่างครบมีวิดีโอบนจอยักษ์ให้แฟนๆกันดั้มทุกคนประทับใจแน่นอนที่นี่ที่เมืองไทยของเราจัดยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
อืม ครับผม นี่ขอเสียงปรบมือหน่อยครับให้กับใบเฟิร์นของเราสวยงามว่าย่อด้วยคุณต้องใหญ่กว่าเขานะเพราะคุณชนะเขาทุกครั้งเวลาเล่นเกมผมจำได้อันนี้คุณต้องใหญ่กว่าเขา
เสริมแล้วกันเสริมแล้วกันคือนอกจากที่ใบพูดไปนะครับที่นี่ก็ยังมีจำหน่ายโมเดลหุ่นยอดนิยมรุ่นนิยมด้วย
อ่ะ ครับ เป็น limited
ใช่รวมไปถึงรุ่น
อืม
Exclusive Item ที่มีจำหน่ายที่ประเทศไทยที่เดียวต้องบอกว่าแฟนกันดั้มพลาดไม่ได้เลยพิเศษมากๆแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกนะครับมีเวิร์กช็อป
ครับ อืม อืม ครับ
ต่อกันพลา
อืม
ซึ่งจะมีกูรูที่ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำผมจะได้ไม่ต่อผิดอีกต่อไปใครที่เคยประสบปัญหาการต่อผิดหรือว่าเขาไม่ต่อกันไม่ค่อยผิด
ครับผม
ส่วนใหญ่คนอื่นก็ทำได้หมดมีแค่พวกเราไม่ต้องพูด
<laughs>
นั่นแหละใครตอบผิดเหมือนผมก็จะถูกใครถูกอยู่แล้วเนี่ยก็จะโปรขึ้นไปอีก
อ่า
ก็มาที่งานนี้อีกทีก็คือตั้งแต่วันนี้เปิดวันแรกจนถึงวันที่
ครับผม
29 ตุลาคมนี้นะครับ
อืม ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดมาได้ในทุกๆวันแล้วก็ด้านในนี้เปิดให้เข้าชมฟรีด้วยนะครับไปดูเขามีแบบพวก history ของกันดั้มนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลย แล้วก็เป็นแบบพวก ตัวกันพลาที่เราผู้เข้าประกวดเนี่ยนำมาโชว์อยู่ในงานด้วย สามารถเข้าไปชมกันได้เดี๋ยวคุณเข้าไปดูเนี่ยก็จะได้ inspiration ด้วยนะ นะฮะอ่ะก็ฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับ GUNDAM docks at THAILAND ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 ตุลาคมนี้นะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคู่ซี้ของเราด้วยนะฮะคุณมาร์ชจุฑาวุฒิและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญไปพักผ่อน
Three, two, one.
ขอเสียงปรบมือเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 ตุลาคมนี้นะครับผม